มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel พบกับผมแอดดิวอีกครั้งนะครับ และในวันนี้ก็เป็นข่าวอัปเดตกันอีกแล้วสำหรับข่าวที่จะมาให้ทุกคนได้รับชมกันรับฟังกันนะครับ เป็น วันปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยบ้างนะ ถามว่านกพงศกรไปเกี่ยวอะไรกับพี่บอยศิริชัยและคุณแอนอรดีนะครับ วันนี้ก็คือเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ ก็คือผมขอให้การแสดงคืนนี้เนี่ยราบรื่นปลอดภัยตลอดสอดแจ้งเลย ปลอดพายุปลอดฝนนะครับ นี่ก็คือนกพงศกรเขาก็กล่าวมาแบบนี้นะว่า สิ่งที่สำคัญเนี่ยขอให้ได้มาลัยล้นคอโชคมันหมานร่ำรวยกันทุกคนนะครับ และถือโอกาสอวยพรวันคล้ายวันเกิดของพี่บอยศิริชัย อ๋อก็คือวันเกิด บอยศิริชัยด้วยนะวันนี้นะครับขอให้มีแต่ความสุขนะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกว่าเดิมโด่งดังกว่าเดิมเจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปนะครับ ก็คือคำกล่าวของนกพงศกรที่มีความปรารถนาดีที่จะมอบให้กับนก ประทานโทษครับมอบให้กับทางบอยศิริชัยแล้วก็คุณแอนอรดีนะก็คือสองสามีภรรยาคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ฮอตมากๆในวงการหมอลำนะครับแล้วก็อยู่วงการนี้มานานมากๆเลยนะทุกคนก็ต่างไปแสดงความยินดีนะครับและโดยบอยศิริชัยเนี่ยก็ เห็นข้อความของนกพงศกรแล้วนะครับก็คือเข้ามาคอมเมนต์ทันทีเลยแล้วก็บอกว่าขอบคุณครับน้อง นกพงศกรก็ตอบกลับไปว่าเสียดายหลาอยากไปแฮงก็คือไม่ได้ไปนะครับประมาณนี้นะ ก็ อวยพรไปละกันสำหรับ ป้าป๋านะครับบอยศิริชัยของน้องแฝดพี่พลอยกับน้องเพชรนะ แล้วก็ ขอให้บอยศิริชัยเนี่ยมีแต่ความสุขสมหวังนะครับจริงๆแอดดูจะบอกเลยนะว่าวงการหมอลำเนี่ยทุกวงการเนี่ยเขาจะรันกันแล้วก็เขาจะติดต่อกันตลอดนะในเรื่องของ การทำอาชีพเดียวกันเขาย่อมรับรู้ถึงความเหน็ดเหนื่อยเนาะในการประกอบอาชีพเนี่ยบางครั้งเวลาทุกข์ใจอะไรมาเขาก็จะปรึกษากันเรียกได้ว่าปรึกษากันข้ามค่ายเลยนะเขาเป็นพี่เป็นน้องกันครับมีแต่เหล่าแฟนคลับเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็บางครั้งอย่าดราม่าเกินอย่า ไปเชื่ออย่าไปหูเบานะครับเพราะว่ามันมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบคนปั่นกระแสก็มีทำให้องค์กรเนี่ย แตกคอกันแต่ องค์กรกลับไม่แตกคอกันเพราะอะไรครับเพราะว่าหนึ่งคือเขารู้ทันเขารู้ว่าเขามีชีวิตอย่างไรในการใช้ชีวิตเขารู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้มานานขนาดไหนประสบการณ์มันสอนอะไรเขามาบ้างเลยทำให้เขาเนี่ยมีความเข้มแข็งนะครับที่จะต่อสู้กับปัญหา บางจุดที่มันรู้สึกว่าไร้สาระอะแอดดิวใช้คำว่าไร้สาระละกันเขาก็เลยไม่แลกไม่ลงไปเล่นด้วยกับ อะไรที่มันแบบปยออะไรพวกนี้นะครับกับสมาชิก คนที่ก่อตั้งกลุ่มอวตารขึ้นมาเพื่อมาจะปาปั่นป่วนเพื่อที่มา ทำลายชื่อเสียงศิลปินอะไรพวกนี้นะฮะนะเราก็พลังบวก ไปแล้วกันนะครับอย่าไป ว่าร้ายหรืออย่าไปเกลียดศิลปินเลยนะครับเราก็ชื่นชมและให้กำลังใจศิลปินไทยดีกว่าเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีแต่ข่าวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่าไปอิจฉาเขานะครับวันเกิดบอยก็ให้บอยมีความสุขละกันนะครับส่วนนกพงศกรเนี่ยก็ปิดฤดูกาลนะครับก็มีแต่ความสุขมีโอกาสก็ซ้อม ตัวเองไปนะครับซ้อมความสามารถซ้อม เรื่องของทักษะเรื่องของการแสดงเรื่องของการร้องเพลงต่อไปส่วนหนุ่มบอยศิริชัยนะครับวันนี้เป็นวันปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยเนาะก็มีความสุข happy happy กันไปเช่นกันนะครับก็โอ้โหช่วงนี้หมอลำมีแต่ความสุขทั้งนั้นเลยมีแต่เรื่องเฮฮาเข้ามามีแต่เรื่อง happy happy ในช่วงปิดฤดูกาลนะครับเพราะเอก็ปิดไปแล้วนะยังไงก็เฮงๆปังๆสำหรับวันนี้นะครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปเนาะโอเคครับสวัสดีครับ